ทำไมต้องลายจุดเพราะว่าด้วยความชอบของเราแต่เด็กนะคะดูเขามาน่ารักแต่แล้วเราไม่เคยเห็นเขาตัวจริงตลอด ยี่สิบ ปีตั้งแต่เราดูหนังค่ะไม่เคยเห็นคนเลี้ยงพันธุ์นี้มาก่อนเราก็เลยเห็นพี่เขาเพาะก็เลยสนใจขึ้นมาแล้วเราศึกษาพันธุ์นี้เขาน่ารักค่ะ
เราจะไปตามหาน้องโนอาหมาขายกล้วยกันค่ะ เขาบอกว่าอยู่ในตลาดทิพย์เกสรบางโฉลงสมุทรปราการนี่เองสวัสดีโนอา นี่คือโนอาหมาขายกล้วยปะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมจึงกลายมาเป็นน้องโนอาแล้วมาขายผลไม้แบบนี้
เพราะว่าเอามาเลี้ยงที่ร้านตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะแล้วเห็นเราขายของค่ะเขาเห็นเรารับตังค์เขาก็เลยรับเอาตังค์มาให้เราแล้วก็แลกกับขนม
อันนี้คุณเอียมีการฝึกเขาไหมคะ หรือว่าเขาทำเขาเอง
เขาทำของเขาเองบางทีเขาก็คาบถุงให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้โนอาหนึ่งขวบกับอีกสามเดือนค่ะได้มาจากพี่ที่รู้จักค่ะเขาเพาะพันธุ์หมาขายก็เลยไปรับเลี้ยงมานิสัยจริงๆแล้วก็ขี้เล่นพลังเยอะแต่ก็ขี้อ้อนเหมือนกันนะคะอ้อนเจ้าของมากเนี่ยเขาจะให้เขาชอบให้อุ้มอย่างเงี้ยค่ะโนอา แต่ขี้อ้อนนะเห็นอย่างนี้ขี้อ้อนมาก
มีวีรกรรมอะไรบ้างคุณเอีย
วีรกรรมของน้องอาร์หลักๆคือเลยคือชอบเงินมากชอบขโมยเงินของพ่อเขาขโมยเงินมาให้แม่นี่แหละขโมยไม่ได้แบบใบสองใบนะขโมยที่เป็นปึกขโมยมาให้เพื่อแลกกับขนมอยู่บ้านคือเขาจะไม่ได้ขายของไงเขาก็เลยไม่ได้กินขนมเท่าไหร่ใช่ไหมคะเขาเลยหาวิธีที่จะกินขนมโดยการมาขโมยเงินจากในกระเป๋าเขาจะไปหยิบอย่างนี้เลย
เขาก็จะมีโอ้โห
หยิบมาให้อย่างนี้เลยมามา แล้วก็จะแลกกับขนม
อ่า
เพราะว่าอยู่บ้านเขาไม่ได้แบบขายของรับตังค์เพื่อมาแลกขนมเขาก็จะใช้แบบไปหยิบเอาในกระเป๋าเองเลยค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเราวางเป็นกระดาษหรือเป็นหนังสือพิมพ์หรืออะไรที่ลักษณะขายตังค์เขาคาบไหมคะเขาต่างเขารู้ไหม
พี่มุก รู้ค่ะพี่มุกลองวางคู่กันเลย มามาเอาตังค์มาให้แม่เร็ว มาเอาตังค์ให้แม่ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงก็ได้มา พี่มุกให้ลองอีกรอบนึง ขอแบงค์ยี่สิบลองแบงค์ยี่สิบ
สรุปคือตอนนี้ตังค์ปลิวไปแล้วเดี๋ยว
มามาหนุนมามาดูเอาตังค์ให้แม่ ค่ะ มา เอามาให้แม่นะ มาให้แม่โอเค
โอ
Good boy
้
นั่งก่อนเร็วมานั่ง ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ อ่ะเอาไป ปัง
ปัง
ครับ
โอ้
ครับเก่งมากครับอ่ะลุกเร็ว
แล้วตั้งแต่มีโนอามาเป็นเป็นน้องหมาช่วยขายผลไม้ขายกล้วยเนี่ยขายดีขึ้นไหมคะเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็ช่วงแรกๆที่ว่าดังใหม่ๆขายดีค่ะเขามาหาเยอะแต่ส่วนมากเขาก็จะมาเล่นกับน้องมากกว่าถ้ารู้จักจริงๆคือจาก TikTok เลยค่ะแล้วก็มาดังคลิปที่ว่าน้องคาบตังตอนช่วงจิ้งอาทิตย์สองอาทิตย์แรกคือรู้เห็นได้ชัดเลยว่ามีคนมาหาจากต่างที่ต่างอะไรมาหาโนอามาถามหาว่าโนอามายังเพราะว่าน้องจะออกมาช่วงบ่ายๆเช้ายังไม่ออกมาคนมาถามหาทุกวันเลยค่ะวันหนึ่งเยอะนะคะ ปกติน้องกินอาหารสุนัขอยู่แล้วค่ะจริงๆโนอากินง่ายมากนะคะกินอาหารเม็ดแล้วก็กินผลไม้ได้ผักต้มผักนึ่งกินได้หมดเลยค่ะ
มีมีข้อดีของการเลี้ยงหมายังไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนแรกอะเราเลี้ยงหมาเล็กเนาะเราไม่เคยรู้แบบเกี่ยวกับหมาใหญ่พอมาเลี้ยงปุ๊บรู้ว่านิสัยเขาอะน่ารักนะจริงๆบางคนอาจจะกลัวเขาเพราะเขาตัวใหญ่อะแต่จริงๆเขานิสัยดีน่ารักมากเลยแล้วแบบเขาเขาพูดไม่ได้แต่เขาแสดงออกให้เรารู้ได้ว่าเขาแบบเป็นห่วงรักคิดถึงเราเวลาเรามาเราไปไหนกลับมาเขาจะแบบดีใจทำให้เรารู้ว่าเขารักเรามากจริงๆแต่เขาไม่ต้องพูดเลยแต่เรารู้ได้ค่ะค่ะ
อืมโอเค
กำลังจะสร้างเพจให้น้องอยู่จะตั้งชื่อว่าโนอาเจ้าปัญหาค่ะหรือว่าถ้าอยากมาเจอน้องตัวเป็นๆก็มาที่ตลาดทิพย์เกษรได้เลยค่ะมาเล่นได้เลยช่วงบ่ายโมงถึงสามทุ่มเลยค่ะอยู่ยาวๆมาเล่นได้เลยค่ะ
อยู่ที่ร้านอะไรเอ่ยบอกฝากเลยค่ะ
อยู่ที่ร้านผลไม้ล็อกกลางนะคะล็อกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดค่ะตลาดทิพย์เกษรค่ะ